โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย โอเค ได้เวลาหาอาหารเช้าแล้ว แพนเค้ก เอ้ย วัฟเฟิลงำงำ อร่อย แล้วก็นมวัว อร่อย แล้วก็ล้างมือ อ่ะ เสร็จแล้ว ที่เหลือก็ ที่เหลือก็เหลือแค่เล่น เปิด iPad เล่นเกม Roblox เลยดีกว่า
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมโตโต้ Channel นะครับ กับหน้าที่เปลี่ยนไปของผมนะครับ ปกติผมจะใช้หน้าเข้มกับหน้ายิ้มแบบคลาสสิกใช่ไหมล่ะครับ แต่อันนี้นี่เป็นหน้ายิ้มที่แปลกๆใช่ไหมล่ะครับ จริงๆพวกตาจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมใส่แว่นปิดอยู่ ก็คือหน้านี้ใช่แล้วครับ ผมใช้หน้าที่ชื่อว่า Winning Smile ครับ กับสภาพที่คุณก็คงน่าจะรู้ใช่ไหมล่ะครับ มันมีให้เลือกภัยพิบัติด้วยนี่ Star Duster ห้าสิบ Robux ปืนพก สี่สิบ Robux มีด สิบห้า Robux ก็คือใช่แล้วครับ เกมนี้เราอยู่เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า INFECTIOUS Smile นะครับ ที่แปลว่าการติดเชื้อยิ้มนะครับ ซึ่งเกมก็คือมันก็จะเป็นประมาณว่าเราอะครับ นี่ ต้องมาหยิบอาวุธพวกนี้นะครับ แล้วก็ออกไปสู้กับไอ้เจ้าพวกที่มันหน้ายิ้มนะครับ ที่เป็นคนชื่อแดงๆอะไรครับ ชื่อสีแดงๆนะครับ ถ้าหากเกิดว่าเราไปโดนออร่าสีขาวๆอย่างเช่นสมมุติว่าผมไปโดนนะครับ นี่ เราก็จะกลายเป็นหน้ายิ้มไปเลย แต่ว่าไม่เอาดีกว่า reset แป๊บ ก็ประมาณนี้แหละครับ ให้เราแค่อย่าไปโดนออร่าสีขาวๆนะครับ แล้วมันก็มีปลั๊กกัวด้วยนี่ครับ ในการเอาตัวรอดนะครับ มันมีปลั๊กกัวด้วย ที่ข้างล่างก็มีออร่าสีขาวๆ ไม่ก็แบบ ไม่ก็เป็นแบบถ้าตกลงไปก็โอ้ no god สิล่ะ เรียบร้อยครับ ผมโดนแล้ว my god ส่วนถ้าถามว่าวิธีการกอดเนี่ยคือก็ง่ายๆนะครับ มันมีใครยัง ก็คือเพียงแค่เราอะครับวิ่งไปเอานิ้วแตะที่เขานะครับ ถ้าเป็นการในคอมก็คือเอาเมาส์อะครับไปจิ้มที่โอ้ no god สิล่ะ เฮ้ยไอ้กอด นี่นะครับ เราก็กอดเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คือเพียงแค่รอเขาอะครับเป็น winning smile ครับ นี่ไงเขาเป็น winning smile แล้ว โอ้ no god สิล่ะ โอ้ no god สิล่ะ เอ้ย มาดิครับกอดมันเอาไว้เลยเพื่อนให้มันได้อย่างนี้ดิ เรียบร้อย มันไม่มีใครเอาอาวุธมาหน่อยเหรอ มันจะได้ช่วยกันอะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับก็ เราโดนอะไรอะหน้ากลายเป็นหน้ายิ้มคลาสสิกไปเลย โอ้ my god แถมก็คือ แถมเหมือนจำได้ด้วยนี่ แว่นเราหายด้วย โอเคครับ เดี๋ยวผม reset แป๊บหนึ่ง อุฟ รับไม่ได้กับที่แว่นหายไป โอเค ดูดิ โอเค แว่นแล้วก็หน้า Winning Smile กลับมาแล้ว จริงๆอาวุธฟรีมันก็มีนะครับ อันนี้นี่เหมือนน่าจะให้เราคุยกับไอ้เจ้า คนนี้นะครับ มันมีปืนมีด้วยนี่ แม็กเต็มสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่ามันต้องใช้ Robux นี่ ผมเป็นสายฟรี ที่เหลือคือไปลุยกับไอ้ ถ้าเรา เดี๋ยวใช้มุมมองอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ย นายเป็นหรือเปล่า ไม่ได้เป็น ไม่ไปปักกล้วยตรงนั้นน่ะแหละ โอ้ อ๋อ น้ำลงไปแล้วไม่เป็นไร เห็นเพื่อนลงไปละ โอเคไปเราโดน เราโดนแล้ว เราก็เป็น Winning Smile พวกเดียวกันกับแกนะ โอ้โนกอซิลา อ้าตายเลย มาให้เรากอดซะดีๆ อ้อยอ่อน เจ้าบังอาจทำข้านะ เฮ้ย มันอะไรกันไปหมดเนี่ย วุ่นวายไปหมดละ อึ๊บ อึ๊บมาให้ เอาคนคนนี้แหละ เอาคนคนนี้แหละ หาเจอใคร เอ๊บ เอายังไม่ได้โดนกอดอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เจ้าหมอเนี่ยแหละ เอาไอ้หมอเนี่ยแหละ เออ จริงๆไม่รู้นะว่าเขา ก็งงเหมือนกันทอยตอนเอานิ้วกดนี่ ดูดิ อ๋อ เรากลายเป็นแบบนี้แล้วนี่ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ขอโทษทีก็แล้วกัน ถ้างั้นก็ เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละ ทำเพื่อนกูเหรอ ทำเพื่อนกูเหรอ โอ้ย เจ้าบังอานักอ่า อ่า เดี๋ยวฉันช่วยเอง เดี๋ยวฉันช่วยเอง อ่าช่วยด้วย บรา ดูดิ เหมือนน้ำมันจะชำระล้างไอ้นี่นะครับ แบบ ประมาณว่าชำระล้างให้เราเป็นแบบเป็นหน้ายิ้มแบบคลาสสิกแต่ว่า แว่นเราหายไปเลยอะ่ะ แล้วก็ผมก็ขอบอกอีกอันหนึ่งด้วยนะคะ ว่าผมอะครับ มีนี่ด้วยครับ ทีเชิ้ตนี่ เป็นทีเชิ้ตโอ้ยตายแล้ว เป็นทีเชิ้ตหน้ายิ้มนะครับ แล้วเพื่อนก็อยากมากอดดี เราจะรีวิวแขนเพื่อนบังอะ ออกไปคืออะไรอะ โอเค ดีนะเนี่ยที่ลงไปในน้ำอ่ะ เพราะว่ามันจะล้าง แผลวินนิ่งนะครับ เขาบอกว่าลาวานี่ ลาวาก็คือให้ขึ้นที่สูงนี่ออโนกอซิลาเออ my god เฮ้ย ทำไมเพื่อนหัวโต นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูก่อนนะครับ มันเป็นทีเชิ้ต หน้ายิ้มนะครับ เนี่ยครับ คุณเห็นหรือเปล่า ซึ่งจริงๆมันขายในราคาแบบมันเป็นไอเทมฟรีนะครับ แล้วนี้นี่คืออะไรเนี่ย เร็วๆนี้ ไอตรงนี้ ไอตรง coming soon มันบังอะทำให้ เพราะฉะนั้นเรามองว่า เฮ้ย เอ้ย ใครมันเป็น Winning Smile แล้วเนี่ย ต้องดูจากชื่อนะครับ สีขาวๆ แล้วมันโอ๊ย มัน โห มันมีอยู่หลายคนเนี่ย โอ้โห มันตัวอะไรวะเนี่ย นี่นะตีมาเลย ตีมาเลย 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 โอ้ย ชุลมุนมากๆ นี่นะ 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 เฮ้ย ทำไมมันหัวโตเนี่ย โอ้เรากอดสิล่ะ ไอ้นี่ อืม ตายซะที นี่แน่ ตีโดนปะเนี่ย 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 เฮ้ย ฮัลโหล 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 เฮ้ย ระวังด้วยนะเพื่อน อ้าว เรียบร้อยครับ ไม้พังแล้ว ที่ไหนได้ครับ มันมีการเป็นแบบ อ้าว ทำไมเก็บไม่ได้เนี่ย อ๋อ เก็บได้แล้ว มันเก็บได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ มันมีหลอดเลือดด้วยนี่ครับ ไอ้ตรงสีเขียวๆนะครับ ก็คือหลอดเลือดของ ไอ้ตัว เฮ้ย นี่นะ โอ้เรากอดสิล่ะ ถ้าหากว่าหลอดเลือดไอ้ตรงนี้มันลดก็คือไม้มันจะเริ่มพังแล้วนะครับ ถ้าตีจนถึงสีแดงก็คือพังนะครับ ให้เราวิ่งมาเอาอันใหม่ เฮ้ยมันใครเป็นใครเนี่ย โอ้ยแยกไม่ออกเลย อ๋อโนกอซิล่า เรียบร้อย <laughs> โดนมันกอด จู อ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยเออ เฮ้ย โอ้ยตายแล้ว เอออาเออ มันมีปุ่มไหนเขาบอกว่าอะไรเนี่ย มันพูดอันนี้คนพูดนี่ รู้สึกเหมือนว่าอันนี้นี่ก็คือเฮ้ยมากอดเราทำไมเนี่ยเรายังเป็นหน้ายิ้มอยู่นะ มันจะมีนี่ด้วยเนี่ยครับเป็นป้ายที่บอกว่า Winning จะมาจุงจัน เรารัก Winning Smile เฮ้ยนี่แหละเฮ้ยโอ้เรากอดสิละโอ้เรา เรากอดคนคนนี้อยู่ อ๋อเพื่อนเดียวกันนี่ไปกอดทำไมเนี่ย แต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นมี survival ขึ้นมาเลยวะ อันนี้นี่เหมือนมันเป็นน้ำนี่ เราเข้าไปยังไงเนี่ยจะล้างตัวหน่อย จริงๆอันนี้นี่ผมปิดเสียงนะคะเพราะว่าถ้าเอาตามตรงๆมันมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนี่ แกเนี่ยแหละที่จะโดนคนต่อไป นี่แน่ กอดตัวเธอเอาไว้ <laughs> เรียบร้อยโดนไปแล้ว เดี๋ยวเรา reset แป๊บหนึ่งเอ้ยนี่เรากอดโดนใครเนี่ย โอ้ยตายแล้วเออเฮืออ๋อยังไม่เออเฮือ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว เพื่อน เพื่อนไม่ต้องเราก็ได้มั่งเราจะ reset ตัวละครปึ๊บ มัน reset ไม่ได้นี่ เอ๊บ มัน reset ไม่ได้นี่นอกจากว่าเป็นแบบรอต้องนี่ โอ้ ขอบคุณนะเพื่อน เหมือนมันมี shop ด้วยนี่ นี่ไง มันมีเรื่องของแบบ นี่นะครับมัน มันมีกล่องด้วยนี่สำหรับให้เรื่องของซื้อมีปืนด้วยนี่ เอ้ยอันนี้นี่มัน skin นี่ไม่ใช่อาวุธ แล้ว handgun ปืนพกล่ะ แต่ละอันมันราคาอืม โอเคนะครับ ก็ก็จบไปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโตโต้ Channel นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ย มันไอตรงวิพรมันบังหน้าอะบ๊ายบายนะครับ